พี่นัทครับอาจารย์ครับ
ครับ
อะไรเอ่ย
อันนี้มันเป็นกล่องพระพิเศษครับ
พิเศษยังไงครับไม่เป็นช่องอย่างนี้ครับ
เอ้ามันพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถที่จะถอดออกมานะครับ นี่เห็นไหม
เฮ้ยโอ้โห
แล้ว แล้วเป็นถาดพระได้
อ๋อ สมมุติว่าเอ้ยถ้าเราไปวางพระโชว์เราเรียงไปอย่างนี้ก่อน
ได้เลยเนี่ย
อยากเป็นระเบียบ
คุณคุณมีถาดพระที่มีฝาปิดได้อ่ะเออ
อ๋อ
แล้วก็ฟองน้ำค่อนข้างนุ่มนะนุ่มนุ่มเลยแหละ
อืม
เนี่ย
อืม
คือคุณสามารถเนี่ยฟองน้ำเขาหนาฮะ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมหนาแล้วเป็นสีแดงตัดกับตัวองค์พระ
ครับ
นะส่วนช่องพวกนี้ที่คุณเห็นเนี่ยเขามีห้าสิบช่องนะ แต่ถ้าเกิดคุณมีตะกรุดหรือมีมีดหมอ
อืมฮะ
คุณสามารถดัดแปลงช่องโดยการตัดช่องพวกนี้เพื่อใส่นี่ไงคุณตัด
ไหนตรงไหนฮะ อ๋ออ๋อ
ตัดตัวไหนก็ได้ตัดตัดขอบตรงนี้เพื่อจะใส่ตะกรุดหรือมีดหมอได้ขยายช่องได้นะฮะ
ใช่ครับ อ๋อแสดงว่าถ้าเก็บหลวงพ่อองค์หนึ่งหลวงพ่อองค์เดียววัตถุมงคลมีอย่างอื่นมีตะกรุดห้านิ้วอะไรใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยฮะใส่ได้แล้วก็ฝาปิดเขาค่อนข้างแน่นนะฮะ
โอ้โห อ๋อ
แล้วก็
นี่
พลาสติกหนาทนทานนะฮะ
อันนี้แบรนด์แบรนด์เจ้าของเจ้าของอยู่นี่นี่เจ้าของนี่นี่นี่ขยับขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย
เจ้าของเขาชื่อ ของเออนี่ นี่เจ้าของเขาชื่อ
อ่า
L L ใช่ไหมก็สั่งได้ฮะสั่งได้ที่นี่เลยข้างล่างนี่เลย
แอลฮะ ครับ
ปลื้ดเลยกดข้างล่างนี้ได้เลยครับ
อ่านี่นะครับ